โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ พลัง okarun นะครับ <laughs> หรือแบบที่มีชื่อว่าMoodeng Fruit นะครับผมนะ ก็ขอบคุณผู้สร้างนะผมที่ให้ ในส่วนของของทำมานะครับผมนะ มาวันนี้ผมจะมาสอนทำแบบไม่ละเอียดเลยนะผมนะ โอเค อ่ะก่อนจะสอนทำผมจะมารีวิว skill ก่อนนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมา รีวิว skill ของ okarun ก่อนนะครับผมนะ skill Z นะครับผม เป็นอย่างนี้นะ การแบบก้มหน้าก้มตาแล้วก็แปลงร่างนะครับผมนะโอ้เลือดเพิ่มมาด้วยนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ skill X นะครับผม นี่เป็นการวิ่งวนนะ โคตรเท่อะครับผมนะนี่ ไปก็ skill X C นะครับ นี่ครับผม เป็นการพุ่งไปด้วยความเร็วแสงนะครับผมนะประมาณนี้เลย ต่อไป skill V นะครับผม skill V skill V skill V นะครับผม skill V เป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ลงมาแล้วก็ระเบิดปื้มเลยนะผมนะประมาณนี้เลยนะโอเคต่อไป skill B เป็นการคำรามนะผมนะ ประมาณนี้นะผมนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาสอนทำกันเลยนะวิธีการทำ okarun นะผมอย่างแรกเลยให้ทุกคนไปที่ เกาะ อย่างแรกให้ทุกคนไปที่เกาะเกาะเสกบอสนะเอ้ยไม่ใช่เกาะเกาะหินเกาะหิน มาถึงเกาะหินนะครับผมนะ อ่ะไล่ทุกคนนะตีซูคุนะไปนะผมตีซูคุนะจนกว่าจะ drop หัวซูคุนะนะครับผมนะซึ่ง โอกาส drop อยู่ที่ 10% นะหัวซูคุนะแล้วก็ตีไปเลย โอเค พอเราตีเสร็จใช่ไหม หัวสุคุนะก็จะหน้าตราเดี๋ยว เนี่ยหัวสุคุนะ หัวสุคุนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ พอเราได้หัวสุคุนะเนี่ยให้เรา มาตีโกโจต่อครับผมให้ทุกคนตีโกโจจนกว่าจะ drop ซิกไอนะครับผมนะ ซึ่งซิกไอเนี่ยผมไม่มีในกระเป๋านะก็ไม่ได้โชว์นะไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่า ตีจนกว่าจะได้นะผมซิกไอโอกาส drop 5% นั่นเองนะครับผมนะโอเค พอทุกคนได้หัวสุคุนะแล้วก็ซีไอให้ทุกคนไปที่เกาะ ใหม่เลยครับผมเกาะถ้ำนั่นเองนะโอเคไป ให้ทุกคนไปที่เกาะถ้ำเลยนะครับผมนะ นี่ โอเคพอทุกคนมาถึงเกาะนี้นะผมให้ทุกคนเข้าไปในอุโมงค์นี้เลยนะครับผมนะ อ่ะแล้วเราจะเจอกับบอส okarun นะผมซึ่งบอส okarun เนี่ย จะเกิดทุกๆ3 ถึง 6 นาทีนะครับผมนะ เออจะเกิดทุกๆ3 ถึง 6 นาทีนะแล้วให้ทุกคนตีไปเลยนะผมนะอ่ะตีไปเลยเนี่ยให้ทุกคนตีไปเลย ให้ทุกคนตีไปเลยปึ๊บ อ่ะเอ้ย เฮีย สัตว์ drop จริง เฮ้ย drop ไข่ทุกคน drop ไข่ทอง เนี่ยให้ทุกคนนะผมหาวัตถุดิบที่ได้จาก okarun ทั้ง 3 ชิ้นนะก็คือ banana 50%นะผมแล้วก็ egg 20%แล้วก็ไข่ทองคำนะ1%ซึ่งกูได้ไข่ทองคำมาด้วยนะครับผมนะอ่ะให้ทุกคนหาทั้งหมดนี้นะ3ชิ้นจาก okarun นะครับผมนะเออ โอเคแล้วก็เก็บไว้ก่อนเลยนะครับผมเก็บไว้เลย อ่ะพอเรามีวัตถุดิบครบแล้วนะทั้ง หัวสุคุนะแล้วก็ซิกอาแล้วก็ของที่ได้จาก okarun ทั้งหมดนะแล้วก็ มาตรงนี้นะผมจะเจอกับ NPC okarun นะให้ทุกคนเตรียม egg แล้วก็ ไข่ทองคำแล้วก็หัวสุคุนะซิกไอ แล้วก็100 100 100 money เออ100 ล้าน money แล้วก็100,000 gem นะ แล้วก็ banana ด้วยนะครับผมนะเออแล้วก็ egg ประมาณนี้ แล้วก็กดซื้อไปเลยแล้วก็จะได้ okarun มาใช้นะผมประมาณนี้เลยนะเออ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายใครไปกดไลค์คลิปนี้นะครับผมนะ เฮ้ยใครกดไลค์คลิปนี้นะผมดวงดีเออ ใครกดไลค์คลิปนี้นะดวงดีแน่นอนนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย